อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนูชื่อเด็กหญิงไนมาดอโลอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1วันนี้หนูจะมาเต้นแอโรบิก ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าที่สอง
1 2 3 4 5 6
ท่าที่สาม
1 2 3 4 5 6 7 8
สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย